ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เส เส พระวินัยเจ้าวันนี้เป็นวันใสสองแกงสามประการในสงสารอันงามเลิศพระเจ้าเปิดน้ำ ลูกสะใภ้ไหม ฮัลโหล ลูกสะใภ้ไหมเพิ่นมาเบิกใบสีก็ว่าดีมือนี้วันนี้เศรษฐีเบิกเงินคำก็ว่าดีมือนี้วันนี้จังเลยว่าสีสีมือนี้แม่นมือดี เดือนนี้แม่นเดือนสี่ขึ้น7 ค่ำวันอาทิตย์เป็นดิถีดีอมุตโช โตไปนี้แม่นโตไม่จันขันไม่นี้แม่นขันไม่แก้วเท่าแก่ผู้นั้นแล้วจำได้แต่งผ้าขวัญโตเครื่องกันพรันพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมผ้าขวัญโยสลอนสลายมีทั้งฝ่ายผูกแขนมีทั้งแหวนใส่ก้อยตัดน้อยสอยสังวานอาหารหลายเหลือมากสัพพะพระพร้อมทุกสิ่งทุกอัน มีทั้งผู้พันและมาเกตว่าวังหีเต้าตามาลาหอมห่วงเฮาเหล่าก้อนแก้วใส่ผ้าขวัญส่วนกันมาม้วนเตาเข้าต้มกล้วยใส่บายสีมีทั้งไข่หน่วยดีเอี่ยมปลอดพระยอดซอยทศพล พนันตนลงมาแต่เมืองฟ้ากวาดแควนอาทางซื้อว่าคุณสีคุณพัน สีสันงามสะพาเจ้าจะมีพระตาญาปมสิทธิชัยพพร บวรอดิเรกอเนกเตโชชัยตุภวังชัยมังคลากาโหโลมังสุขังพลังอาวหะวิวาโหมังคโล พุทธศักราชล่วงแล้วได้ 2565 ย่างของ66ประวัติศาสตร์ตกเข้ามาในปีถอโทโศกตกอยู่ในเหมันตฤดูเป็นยิ่งเมียขวัญตามกระบวนโบราณแต่งไปขันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตา เจ้าโพดโพดขาไว้เงินขาวลูกสาวโกกเพิ่นหาคาดคาหลายลูกสาวปลายเพิ่นหาคาดคามา บ่น่าแฟนดีดีพุ่นแต่มีพ่อแม่เฒ่าแก่และตายายผลห้อยห้ำปีใหม่เจ้าใหญ่หน้าภูมิเก่ามาโฮม ชมนางงามข้ากวางก็น่าแค่ดีหลีปุ่นแต่มีพ่อแม่เฒ่าแก่พร้อมตกแกงปุ่นแป งแทนคำหักลูกแก้วผูกแน่นแล้วจังย่อมา มีทั้งหมากอำผ้าหอมห่วงเฮาเครื่องหักเจ้าเหลือหลายทั้งตายายและพ่อแม่เฒ่าแก่พร้อมสาวบ่าวนมหามมาซอยย่อผ้าขวัญเบื้องขวาเจ้านั้นอยู่ลีลายมาซอยย่อผ้าขวัญเบื้องซ้ายเจ้านั้นอยู่ลีเลียน เลียนซ้ายขวานั้นแม่นชายพงเหล่าผงผู้เฒ่าเพิ่นหากันทั้งเทิง บัดนี้ข่อยจะเชิญเอาขวัญผัวเมียเจ้านี่เด้อให้เขามาเทียมเนื้อให้เจ้ามาอยู่เฮียงในเทียง ข่อยจะเชิญเอาขวัญนางงามให้เขามาเทียมคู่ทั้งขวัญเท้าผู้เป็นผัวว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มาเชยชมความขวัญคู่แก้วมาฮอดแล้วให้ท่านดอกชมพู บ้านจุกเจือนั่นเป็นดอกขัดเข้าท่านดอกเขาให้งามตา เกษางามตั้งไรเทียมเท่าในวันดี ลิงชมสีเจ้าคือนั่งไอก็ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปสอบใส่ท่านดอกมาลา ก็ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ขวัญแข็งให้เจ้ามาอยู่แข็งลีลา ขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายลำดูสายชัยยา ยามคนมาหานหาวแห่แห่เท่าบาคานในวันวันทรงเกิน แห่เท่าขึ้นหานางตีนหัวหางพุดนาคลาวเล็กลาผีหลวง ในดวงธรรมก็ไว้ที่นั่งให้สมควรบรบวชการตกแต่ง แบ่งให้เป็นคู่ลงมานั่งลูกแก้วพอผูกแล้วให้เป็นคู่ทั้งสองให้เจ้ามาปุนปองเป็นลูกพอปลูกไว้แทนเฮือนสองบุญเฮืองลูกลาหากต้นนาเทียมทัน บัดนี้ใครจะเชิญเอาขวัญมาค้านให้ขมาเทียมไหล ละไม่เนื้อผิวบางโฉมนางงามอยู่ท่าอินฟ้าฟ้าคุณแปง ให้เจ้ามาเพื่อแฝงเมียแพงถึงเท่าห้อยกวบเขาให้ยืนยิงเทียละพอ ให้เจ้ามีบุตรหญิงชายบ่หน่อยคอยสวงใส่ให้พ่อแสง ของกัดแน่นให้เจ้ามีถูกสิ่งสร้างมามิ่งอ่านคำไปยาทำตนองอาจเด็กเดกาลือซาตามตำรากล่าวไว้กินข้าวไทยถวายพร เป็นคำสอนสังโลกโตขันแก้วหักผ้าขวัญ คือดังสาวสวรรค์ลงมาตั้งแต่งอินไทยแบ่งไทยสอน ดอกไม้ซ้อนแสงกล่าวไฟจะเชิญขวัญเจ้าพร้อมพลังทั้งสองว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ยามเมื่อตะวันตกหลับป่าแสงยามเมื่อตะวันแดงหลับป่าไม่ ขวัญของเจ้าให้เข้ามาเทียมนางยาซาแม่จำแอมห้องท่าคอยหา มีทั้งถากาสาลายแห่ซ่อนเสื้อรัศมีแก้วเหือปากแซวไม่แดง ขวัญจอมแพงให้เข้ามาเทียมคู่ขวัญเจ้าอยู่ฝากผ้าแดนไกล ก็ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้ายังอะไรน้ำสู่เก่า ก็ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ว่ามาเจอขวัญเอ้ย ให้มาสาเกเก้าถัดดอกบัวละพัน ให้มาท่าน้ำมันจันแม่เจ้าแต่งไว้ให้มาทัดดอกไม้ของเกศสวยรวย มวยบ่เหงาผสมไข่ตอง ภูมิผู้บ่าวพี่น้องบ้านไกลมาถ่าคอยหา ธิดาบ้านเหนือมาคอยเบิ่งหน้าเพิ่นจ้าเจ้าบุญความสุภายให้เจ้ามาสวยน้อยผ้าขวัญแดงไงให้ได้ป้อนเขาไข่เขือเจ้าทั้งสองตามทำนองโบราณกล่าวไว้หมอบอกให้ว่ามือวันดี ใครจะเอาสองสีเฮียงหมอนซ้อนเสื้อให้เจ้าได้ถือเสื้อพ่อแม่แทนเฮือนถึงปีเดือนผลห้วยห้องหำถึงวันเจ็ดแปดค่ำให้เจ้ายินดีตักบาตรยาให้ขาดทานศีลภาวนา ควันคิ้วให้เจ้ามาโยคิ้วลีลา ควันตาให้เจ้ามาดูตาเยี่ยมทั้งขวัญแก้มและขวัญข้างขวัญเอวบางพังพองให้เจ้ามานั่งล้อมออกอยู่ผ้าขวัญว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มือดีแม่นมือดีวันดีถีแม่นมือห่วงเฮาผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ค่อยท่านได้แทนเฮือนก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือได้แก้วมณีโชติก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้เขาเต็มช้างล้นคือก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้สามมือให้เพิ่นได้แก้วมุงคุณมาหาเจ้าเนื้อ หามือให้เพิ่นได้เสือผ้ามาหาเจ้าเนื้อให้แขนเท้ากายแขนมันเป็นที่สุขสำราญพังพร้อมให้เจ้ามีใจอ่อนน้อมตั้งต่อชมเชยเจ้าเป็นเคยให้จะมีใจกว้างเจ้าอย่าได้อวดอ้างสรรพสิ่งอันใด ไล่ไก่ให้เจ้าว่าสู้สู้ไล่มาให้เจ้าว่าเสเสไล่งัวควายให้เจ้าว่า เจ้าอย่าดื้อเตะเตียวทุยลุยต่อหน้าเจ้าโคตรยาปากโคตรสรรพสิ่งอันใด ให้เจ้ามีใจใสดอมนางเทไทยเจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้เจ้าหักพ่อแม่ผัว อย่าได้เว้านัวนัวขวัญผัวสิ้นตูเจ้าผู้หูนักปราชญ์พันธรรม ถึงเดือนดำเจ้าอย่าเที่ยวเล่นย้ำคำเฮือนหลังตั้งนั่นแม่นเฮือนอาชายข้าสูงหลังไง กะทอดใจป้านล้มหลังกลมนั่นเฮือนพอ เกยสั้นต่อหลังสูงนั่นเฮือนลุงและเฮือนป่าหลังหนากว้างดังใส่ฉันนาง ลายรวมกลมหูบหน้าเป็นปูหาบมุงกระเบื้องดินคอ มีหอเย็นหลังสูงพออ่อมผาดหูมาอาจแขนหิงอาชนัย ให้ในเฮือนองค์น้ำบ่แก้วหลังนั้นพ่อมอบแล้วแก่ลูกทั้งสอง ให้จะมาปุ่นปองกินทานยาให้เจ้าหยาดน้ำยืนยิงเทียละคา ได้กินจีนให้เจ้าทรงเฮือนอาได้นางเด้อได้กินป่าให้เจ้าทรงเฮือนยาเพิ่นซาเจ้าบุญกว้างสู่ภายมีลูกชายให้ได้ผู้ประเสริฐให้ได้ลูกแก้วเกิดห่วมในอุทร ให้เจ้าฟังคำสอนตายายพ่อแม่ใจแพ้กว้างพี่น้องวงศา ตาเบื้องซ้ายเจ้าอย่าเหลียวหาชายตาเบื้องขวาเจ้าอย่าแลหาสู่ถึงยามแลงให้เจ้าแปลงผ้าเขาถึงยามเช้าให้เจ้าแต่งผ้าง่ายอย่าได้นอนหลับหลายตื่นสายผิดหีดให้เจ้าจีบมาไปประสงค์ใส่ผ้าง่ายเจ้ามีผัวให้เจ้าทิ้งใจเก่า เราให้น้อยให้เจ้าย้ายไผ่ เราให้ใหญ่ให้เจ้าย้ายขุนมือมุงคุณของเจ้าน้ำแก้วหมอบอกแล้วสั่งจึงถวายพรเป็นคำสอนอินทาสังโลกเจ้าหากมีโชคแล้วให้เจ้าคอยเพียรเอาว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญผัวให้เจ้ามาส่งเมียอยู่นี่นำถึงยำคำให้เจ้าเข้าบ่อนนอนหัวเฮียงนอนให้มีใจหักหอให้เจ้าตั้งหน้าต่อทำแต่ความดีความสุขมีเพียงพ่อบ่หน่อยแรงคำเจ้าให้เจ้าอยู่สุขสวัสดี ชัยยตุภวังชัยมังคลาชัยยมหามงคล จาตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังก็ข้าเทินสาธุ